พลังงานที่ใช้ที่อาคารนะพลังงานที่เข้าไปในอาคารนี่นะถือว่าเป็น scope one นะครับ อืมการปล่อยคาร์บอนเนี่ยเขาจะมองเป็น scope หนึ่งสองสามนะ scope one two three เนาะ scope one ก็คืออาคารนะใช้งานโดยตรงนะครับ scope two ก็คือใช้โดยอ้อมนะเช่นซื้อไฟฟ้ามาใช้ ก็ ก็แปลว่าอะไรอะตรงโรงไฟฟ้าก็จะเป็นคนปล่อยคาร์บอนอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมี scope three คือเป็นทางอ้อมยิ่งกว่าอ้อมอีกแล้วอันนั้นผมยังนึกภาพไม่ออกว่าเออ scope three เนี่ยคำจำกัดความหรือหรือขอบเขตมันเป็นยังไงแต่ว่าหนึ่งสองพอนึกออกนะครับหนึ่งคือเราเป็นคนใช้โดยตรงสองคือเราเป็นคนปล่อยหนึ่งคือเราเป็นคนปล่อยคาร์บอนโดยตรงนะก็คือพลังงานที่เราใช้โดยตรง scope two นี่คือใช้โดยปล่อยคาร์บอนโดยอ้อมก็คือซื้อไฟฟ้ามาใช้อะไรเงี้ยก็ทำให้โรงไฟฟ้าต้องปล่อยคาร์บอนอะไรเงี้ยนะอ่ะเขาบอกว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในอาคารเนี่ยถือเป็น scope one นะครับ เชื้อเพลิงฟอสซิลเนาะที่เผาโดยตรงเลยที่ที่หน้างานนี่แหละนะครับเอออันนี้มันไม่ครบประโยคเนี่ย fossil fuel burn directly on site นี่มันไม่เป็นประโยคแล้วเนี่ยก็โอเคแหละคงเป็นการจดบันทึกสัมภาษณ์แหละเนาะอ่ะไม่เป็นไรคือ fossil fuel มันไม่มันไม่สามารถเผาตัวเองได้จริงๆมันอาจจะต้องเป็นแบบ passive voice อะไรอย่างนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรไปก่อนเพราะนั้นก็มีเส้นทางที่ชัดเจนเลยนะมี clear pathway เลยนะว่าทำยังไงเนี่ยคุณถึงจะทำให้มันหายไปนะ make go away นะถ้าเกิดคุณพยายามจะลดคาร์บอนก็อันนี้คือตรงๆเลยก็ก็ลดการใช้เชื้อเพลิงหน้างานนั่นเองนะครับทีนี้แล้วในส่วนอื่นล่ะในส่วนอื่นๆของมันล่ะโดยปกติโดยบ่อยครั้งแล้วก็มากมากกว่าครึ่งนะเป็นไฟฟ้านะครับเนาะซึ่งพอคือถ้าอีกครึ่งหนึ่งของการใช้พลังงานที่อาคารก็เป็นไฟฟ้าคือของฝรั่งนะเขามีการทำ heating แล้วเขาจะมีการใช้ fuel แหละแต่ว่าเอ่ออย่างเมืองไทยไม่ใช่เมืองหนาวอ่ะเมืองไทยไม่ใช่เมืองหนาวอ่ะก็เรามักจะไม่ค่อยได้ใช้ fossil fuel หรอกนะเขาเราใช้ไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะก็อ่ะแต่ว่าของฝรั่งเนี่ยเอ่อส่วนหนึ่งก็เป็น fuel เนาะอีกส่วนใหญ่ๆเขาบอกว่าอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งโดยเฉพาะอาจจะมากกว่าครึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้านะเขาบอกไฟฟ้านี่เป็น scope two นะเนอะเราก็เรียกมันว่า scope two แล้วก็พูดว่าอืมเราก็พูดว่าเอ๊ะแล้วไฟฟ้านี่มันถูกผลิตมา ผลิตเดี๋ยวเอาใหม่นะ เราก็จะถามกันว่า ไฟฟ้ามันผลิตที่ไหนล่ะนะไฟฟ้ามันมาจากไหนล่ะนะครับส่วนใหญ่ของไฟฟ้าเนี่ย ก็จะ ถูกผลิตแหละด้วยการใช้ฟอสซิลนะอย่างโรงไฟฟ้าก็ใช้พวก ถ่านหินก๊าซธรรมชาติอะไรพวกนี้นะโดยเฉพาะอเมริกาก็ใช้โรงไฟฟ้าถ่านหินเยอะนะครับ แล้วก็ต้องจำไว้ว่าส่วนใหญ่ๆเลยของ Energy Pie นะครับโดยไอ้ส่วนแบ่ง การใช้ไฟฟ้าเนี่ยว่าใครใช้อะไรเท่าไหร่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคืออาคารเลยแหละนะคือภาคอาคารเลยแหละที่ใช้พลังงานเป็นส่วนใหญ่นะครับ นั้นก็ โดย การที่อาคารเนี่ยใช้พลังงานเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึง ความสำคัญนะครับในการที่จะพยายามลดการใช้พลังงาน ในอาคารที่อาคารใช้นะลดให้แบบ ให้เห็นชัดๆเลยนะ substantially นะ ให้แบบมีนัยสำคัญเลยนะ เอ่อ นั้นเอาใหม่นะ การที่ส่วนแบ่งของสัดส่วนการใช้พลังงานเนี่ย ของประเทศหรือของโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาคารเป็นคนใช้เนี่ยเพราะฉะนั้น มันก็เลยแสดงให้เห็นว่านี่มันมีความสำคัญเลยนะ ที่จะต้องพยายามลดการใช้พลังงานในภาคอาคารเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ทั้งอาคารที่สร้างใหม่แล้วก็ อาคารที่ ใช้งานอยู่แล้วแล้วต้องการปรับปรุง retrofit นะครับ